ครับ สวัสดีครับ ก็ใกล้สิ้นปีมะโรงนะครับ เข้าสู่ปีมะเส็งนะครับ ซึ่งเป็นปี 2568 นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญ นึกคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ แล้วขอให้แต่มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้มนะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยและสวัสดิภาพนะครับ ก็โชคดีปีใหม่นะครับ ปี 2518 สวัสดีครับ
ล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุข
ครับ ก็ผมนายชาตรีสุนทร รองนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ในวาระดิถีอันขึ้นปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ก็ผมขออำนวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลไร่ขิง ให้หมดทุกข์ มีแต่สุข แล้วก็ให้สมหวัง ขอให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อันที่เป็นที่พึ่งพาของลูกหลานในอนาคต และก็เป็นที่กำลังที่สำคัญของประเทศชาติ แล้วขอให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจ เพราะเราแล้วต้องทำความดีนะครับ คนเรานั้นเมื่อหมดดีหรือหมดบุญเนี่ยมันก็ไม่ดี ฉะนั้นเราเป็นมนุษย์นะครับ เราต้องทำความดีต่อนะครับ เมื่อเรามาจากเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากนะครับ มันยากแสนยาก แต่เมื่อเป็นมนุษย์แล้วเราต้องสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีต่อ เพื่อจะให้สู่ภพภูมิที่ดีในอนาคตครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนชาวตำบลไร่ขิงนะครับ ให้ยึดมั่นถือมั่นไว้นะครับ เมื่อเราทำความดีแล้ว มันต้องประสบความดีแน่นอนนะครับ ไม่ช้าก็เร็ว แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลไร่ขิงนะครับ ได้ตั้งใจตั้งสติไว้ว่านะครับ เราไม่คิดเอาเปรียบ เบียดเบียนใครซึ่งใครละกัน แล้วก็เราก็อย่าไปโง่นะครับอย่าไปโง่ให้คนอื่นหลอกเราได้นะครับ ดังนั้นสองอย่างนี้เราไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วเราก็ไม่ทำตัวโง่หรือเป็นคนโง่ ให้คนอื่นเขาหลอกลวงเราคราวนี้เราก็มีความสุขตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2568 ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงที่พวกเราเคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขสดชื่นและสมหวังปราศจากโรคภัยทั้งปวง ตลอดปีและตลอดไปครับ
สวัสดีวันปี
สวัสดีครับพี่น้องชาวชุมชนเมืองไร่ขิงที่เคารพรักทุกหลังคาเรือนนะครับ ในวาระดิถีที่จะขึ้นปีใหม่ในปีพศ 2568 ปีนี้นะครับ หรือว่าปีมะเสง ปีงูเล็ก ครับในฐานะของ ฝ่ายบริหารของเทศบาลเมืองไร่ขิงในนามของรองนายกเทศมนตรี นะครับกับผมก็ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องประชาชน ชาวเมืองไร่ขิงที่เคารพรักทุกครัวเรือนนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา มีโชคมีลาภนะครับ เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้ปลอดโรคปลอดภัย มีแต่ความสุขทุกๆ ครัวเรือน ขอให้โชคดีในปีพศ 2568 นี้ครับ ขอบพระคุณครับ
รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี
ก็สวัสดีครับ ปีเก่า จะผ่านไปปีใหม่จะมานะครับ ก็ เทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับ ก็ ให้พร ก็ขอให้ หลวงพ่อองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้องชุมชน หรือพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวย โชคดีปีใหม่ครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านเรือน
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พ.ศ. 2568 ขออำนวยอวยชัย พรจากพุทธองค์ คุ้มครอง เจ้าหน้าที่พนักงาน เทศบาลเมืองไร่ขิง รวมทั้งประชาชน ชาวเทศบาลเมืองไร่ขิงตำบลไร่ขิงทุกๆท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขีสวัสดีปีใหม่
บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวัน
กับสวัสดีพี่น้องชาวเมืองไร่ขิงที่รักและเคารพทุกท่าน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2568 นี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ ช่วยดลบันดาลประทานพรให้แก่พี่น้องชาวเมืองไร่ขิง จงมีแต่ความสุขมีความเจริญ ตลอดปีตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2568 ขออำนวยพรให้พี่น้องชาวไร่ขิง มีความสุขสุขภาพแข็งแรง การงานก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะ